เอาแล้วเพราะเหตุนี้ ปราง กัญญ์ณรัณ เอ่ยปากคือจะเลิกคบเพื่อน เป็นสาวสวยที่น่าสดแล้วปังมากๆสำหรับปรางขีดกลางกัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล นักแสดงสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทย นอกจากเรื่องราวของใบหน้าสวยๆของเธอที่ถูกพูดถึงอย่างมากแล้ว เรื่องราวของหัวใจหลังเธอโสดก็ถูกจับตามองมาตลอด และเธอเคยเผยว่าเพื่อนๆก็มีแนะนำมาตลอด จนกระทั่งล่าสุดสาวปรางเปิดใจผ่านสื่อถึงเพื่อนๆที่แนะนำหนุ่มๆมา โดยบอกว่าถามว่าอยากจะมีใครสักคนไหม ตอนนี้ก็เฉยๆค่ะ เวลามีใครแนะนำอะไรมาเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่อยากคุยจริงจัง เพื่อนก็แนะนำมาเยอะมาก หนูว่าจะตัดเพื่อนแล้วนะถ้ายังไม่เลิกแนะนำ หัวเราะ คืออย่างที่บอก รู้สึกแปลกๆ เพื่อนแนะนำมา ไปกินข้าวกันอะไรนี้ เดอีโอวคนนั้นไปด้วย ก็รู้สึกแปลกๆอ่ะ อยากให้เจอแบบตามโอกาสอะไรต่างๆ มากกว่าไม่ใช่เพื่อนแนะนำ